โอเคครับและในวันนี้ก็อยู่กับผมในเกม Free Fire นะครับ ก็ขาดหายกันไปนานเลย คือผมไม่ได้เล่น Free Fire นานมากเลยนะครับ และอันนี้ก็เป็นรหัสใหม่ของผมนะ นี่รหัสใหม่ เลเวลแค่ 30 เอง ท่าก็มีอยู่แค่ 3 ท่าทุกคน รหัสเก่าก็เลเวลประมาณ 40 จะ 50 กว่าๆเนาะ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็ มีร้านค้านะครับ แบบร้านค้าสุ่มปืน M500 นะครับ ใครอยากสุ่มก็มาสุ่มได้ผมสุ่มไปแล้ว 2 รอบ ได้ไอวอร์ดอันนี้กับ ไอปืนอันนี้ ยังไม่ได้โหลดทรัพยากร นี่ ไอบอร์ดนี้ก็โคตรเท่เลยนะครับ เป็นไอบอร์ดไฮไลท์ได้เลย มาผมก็จะมาวอร์มฝีมือกันเลย ว่าฝีมือจะยังเก่งเหมือนเดิมไหม ผมก็ไม่ได้เล่น Free Fire มาประมาณ 1 เดือนแล้วนะ จากคลิปที่แล้ว ใช่ ถ้าจากคลิปที่แล้วก็ 1 เดือนที่ผมไม่ได้อัดคลิป Free Fire คลิปนี้ก็เพิ่งมาอัด ตอนนั้นผมเล่น Free Fire ปกติ แต่อันนี้ผมเล่น freefiremax เพราะว่า Free Fire ปกติมัน ค้าง หมวดหมู่ลูกซองก็ได้ มาลูกซองสองก็บอกเลย แล้วก็ research นะครับ research ขอ research เดี๋ยวอัดหัวตึงๆอะมูชินามู นี่ หัวเน้นๆ มา เข้าโซนกันเลย อ่ะเจ้ยเมื่อกี้อะไรวะ โอ้แหลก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 มาก อัดคลิปไปเล่นไปมันจะแหลกมากเลยนะครับ นี่ไอวอร์ดไฮไลท์ อ้าว มันแหลกอ่ะทุกคน โอ้ยแหลกมาก เฮ้ย มาวอร์มฝีมือกันเลย ผมว่าถ้ามันไม่ค้างมันจะดีกว่านี้ อันนี้ผมคือปรับภาพกากสุดแล้วนะ นี่หัวแตก หัวแตกอะ ผมเล่นไม่ถนัดเลยอะตอนอัดคลิปอะ มันจะรู้สึกเกร็งๆหน่อย ใช่มันแหลก วอร์มฝีมือ ยิงหัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงไม่โดน โอเค ขาดหายกันไป1 เดือนก็คือฝีมือก็ อาจจะ ไม่ได้เก่งมาก แต่ตอนนี้แหลกมาก พอแค่นี้แหละ โอเคพอแค่นี้แหละเพราะว่ามันแหลกนะครับตอนเล่น มาลองอัดหัวกันดูนะครับว่าจะอัดหัวได้หรือเปล่าอัดหัว ยิงหัว ยิงหัว หัวแตกไม่เข้าหัว ขอหัวสักคนหัวสักตัวหัวสักตัว หัวสักตัว สักตัว สักตัวก็ยังดี หัวสักตัวขอหัวสักหัวมันก็ติดมั่งไม่ติดมั่งเนาะผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้ว ฝีมือคือขาดหายไปนานมากเลย ฝีมือไม่ได้เก่งเหมือนแต่ก่อนแล้ว เพราะแต่กล่องกากกันนี่ มา แอ็ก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  พอละพอละเดี๋ยวหาว่าผมแอคอีกไปก็เจอกันคลิปหน้านะครับ ผมก็จะกลับมาเล่น Free Fire ละ ปืนผมก็มีอยู่แค่นี้เนาะเพราะเป็นรหัสใหม่ก็ไม่มีอะไรมาก เจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยไปละบ๊ายบาย